แต่ตั้งแต่ติดต่อมาเชื่อไหมว่าพอดวงอยู่ที่สำนักอาจารย์ไพโรจน์แล้ว เหมือนมันโดนแบบการตรวจแล้วก็งานมันก็เริ่มดี ก็จะรู้ว่าช่วงนี้บึ้มบึ้มมาเลย
สวัสดีค่ะ แอนนะคะ เลขาท่านอาจารย์ไพโรจน์ ฤกษ์วิชาค่ะ ผู้เขียนมหายันรวยสิบทิศนะคะ เป็นที่รู้จักกันมากมายอยู่แล้วนะคะ ในบรรดาของผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา วันนี้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยทิ้งผู้มีความเชื่อและความศรัทธา รวมถึงเน็ตไอดอลชื่อดังของเราในยุคนี้ด้วยนะคะ ได้รับปาฏิหาริย์ตั้งแต่ส่งแค่วันเดือนปีเกิดมาให้อาจารย์เขียนนะคะ ได้รับเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมายก่อนที่จะได้รับพยัญด้วยซ้ำไปนะคะ วันนี้เรามาติดตามกันค่ะ ว่าเน็ตไอดอลคนนั้นเป็นใครค่ะ
ผืนพยัญผืนนี้ก็เป็นผืนพยัญของ พี่สีตางนะฮะก็เป็นผืนพยัญที่ ขอให้เน้นเรื่องการเงินนะฮะการงาน แล้วก็ชื่อเสียงเนาะ สองเรื่องอันนี้อาจารย์ก็เขียนให้เสร็จแล้วสมบูรณ์แล้วนะฮะทีนี้มาดูฮะเริ่มต้น ตรงกลางเลยนะฮะ อันเนี้ยเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ นะฮะและที่เป็นจุดๆๆเนี่ยเป็นตัวแทนของดวงดาวนะฮะแล้วก็จะมีวันเดือนปีเกิดของพี่สีตางก็คือวันที่ยี่สิบหก เดือนตุลาเนาะแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับแล้วก็ตามไปด้วยนะมะพะทะนี่คือหัวใจธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟเป็นการปรับธาตุหนุนดวงของเราให้ ดีขึ้นดีขึ้นนะฮะ ด้านล่างที่เห็นตรงนี้ฮะเป็นนะโมพุทธายะ อันนี้เป็นนะโมพุทธายะใหญ่ยิ้มรับทรัพย์นะฮะก็เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินโดยเฉพาะเลย ยังมีพุทธเกี่ยวเงินเกี่ยวทองนะพุทธเกี่ยวเงินเกี่ยวทองพูดง่ายๆพระอรหันต์ เมตตาให้เราได้เงินได้ทองเนี่ยไม่มีใคร ขัดข้องแล้วเพราะพระอรหันต์ให้เรานะ รอบนอกเนี่ยเป็นตัวแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นไหมฮะเป็นรูปนั่งขัดสมาธิมีแขนมีเศียรนะ ประกอบไปด้วยพระคาถานะมะอาอุนะโมทายะ รอบทั้งสิบทิศยังมีนะชาลีตินะชาลีติเป็นพระคาถา ของพระศิวลีนะฮะเน้นในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินดีนะก็เกี่ยวข้องกับ ที่ขอมาพอดีนะฮะก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการอันนี้ก็เป็นผืนพยัญของพี่สีตางนะก็ขอให้ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอให้มีชื่อเสียงนะมีโชคมีลาภ มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นนะคะ
แต่ตั้งแต่ติดต่อมาเชื่อไหมว่าพอดวงอยู่ที่สำนักอาจารย์ไพโรจน์แล้วเหมือนมันโดนแบบการตรวจแล้วก็งานมันก็เริ่มดี เราเพิ่งได้มีคิวอาจารย์เพิ่งได้ได้คิวมานั่งตรวจดวงกันต่อหน้าวันนี้พร้อมกับเขียนยัน เฉพาะอันนี้ขอเรื่องเงินโดยตรงเลยเพราะเราจะใช้เงินเยอะมากต้องมาหาอาจารย์ไพโรจน์แล้วแหละแล้วถ้าใคร สนใจหรือว่า ตามดวงแม่อยู่ก็จะรู้ว่าช่วงนี้บึ้มบึ้มมาเลยแล้วคือถ้ายังไม่แน่ใจก็มารอดูความรวยของแม่ก่อนแต่ถ้าใครอยากรวยไปพร้อมแม่จองมาก่อนเลยแต่สำหรับยันนี้อาจารย์เพราะคิวอาจารย์เนี่ยเขียนยันสดๆตรวจดวงกันสดๆพร้อมกับอักขระสดๆเลยเฉพาะ ตัวนะคะหนึ่งดวงจะหนึ่งแผ่นและหนึ่งความต้องการเร็วๆนะคะเพื่อคุณจะไม่พลาดจะได้รวยให้ทันแม่นะคะติดต่อสองคนนี้ได้เลยค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวเราไปรวยกันต่อไม่รอแล้วนะ กับอาจารย์ไพโรจน์ค่ะอุ้ยอุ่นใจขึ้นเดี๋ยวลุยงานต่อเลย
ค่ะและก็นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่ได้รับเรื่องราวปาฏิหาริย์จากการบูชาผืนมหายันรวยของท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาค่ะ ความเชื่อความศรัทธาจะนำไปสู่ความสำเร็จนะคะวันนี้ค่ะท่านใดอยากจะพลิกชีวิตนะคะจากมหายันรวยสามารถติดต่อหาแอนได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า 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 สี่ ค่ะแอนยินดีดูแลทุกคนให้เป็นอย่างดีค่ะสวัสดีค่ะ